กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็ Reddit Review นะครับReddit เขาเปลี่ยนแบบใหม่อ่ะ Community Hub มันทำให้ผม search หาไอ้ subreddit แบบแปลกๆไม่เจอนะครับ ผมก็เลยเลื่อนไปเรื่อยๆ ช่างหัวมัน จนไปเจออันนี้นะครับ ผมอ่านผ่านๆนะ นึกว่าเป็นแบบว่าcontinuous laughter อะไรแบบนี้คืออ่านผ่านๆ แต่พอเอาไปใส่ Google จริงๆนะครับ แปลว่าเสียงหัวเราะที่ติดต่อได้ ห้ามขำงั้นหรือ ไม่แน่นะครับ รอดูก่อนเอาเป็นไว้ว่าโจทย์ของเราคือ ห้ามขำจงขำนั่นแหละอันเดียวกัน มันจะเป็นยังไง รายการนี้จะได้กลับมาหรือเปล่า ไปเอาตาม step ก่อนนะครับ คือห้ามขำหมอฟันนะครับ วางยาชาที่หน้า โอเค แค่เห็นแคปชั่นก็น่าดูแล้ว
Okay.
เดี๋ยว เดี๋ยว
I just got done at the dentist.
โอเค เดี๋ยวผมจะห้ามขำ
Okay, I just got done at the dentist and half my face is numb,
โอเค ไปหา หมอฟันนะครับ
but that's not <laughs>
แล้วหน้าครึ่ง หนึ่ง
my face is so numb that I can't close that eye.
ชา เธอกระพริบตาไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ
This is, I ignore, I'm a hot mess, it's fine, but like, ready, this is me blinking. <laughs> I can't blink my eye. It's literally not moving at all.
โอเค ผมไม่ทนแล้ว ไม่ใช่อะไรผมชอบเสียงขำ
I blink. Okay.
คือมันคุมหน้าไม่ได้อะหน้าข้างหนึ่งนะครับ แล้วเสียงขำพี่แกก็เลย นั่นแหละ
Okay, ready? I'm gonna close my eye.
กูรู้แล้วทำไม subreddit นี้แคปชั่นมันถึง ไม่ใช่ ชื่อ subreddit นะครับ มันถึงว่าเสียงหัวเราะมันเป็นโรคติดต่อไม่ใช่สิ เสียงหัวเราะที่ติดต่อได้ Omegle นี่เยี่ยมไปเลย Catfish on Omegle ตกปลาเหรอภาษาอังกฤษ Catfish เหมือนกับว่าเหยื่อล่อวางเหยื่อ trap อะกับดัก
Damn, what the fuck? You're hot.
โอเค ผมดู Omegle มาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นน่าสนไหม Omegle เหรอน่าสนอยู่นะ ไปขอเบอร์เธอ ไปขอเบอร์เธอเลย พูดยากจังวะ
Oh, yeah, never mind.
<laughs> ไม่เป็นไรน้องครั้งแรกที่พี่ขอเบอร์ก็เป็นแบบนี้แหละ กระตุกกระตักเหมือนตอนจะเริ่มคลิปนี้แหละไปขอเบอร์ ไปขอเบอร์เธอ ไปขอเบอร์เธอเลย เมื่อคุณขำสำเนียงอังกฤษตัวเอง ไม่เล่น refresh หาย ไอ้ที่เราดูไว้อะเจอแล้ว <laughs> โอเค
To her. They believed her statement. Now, would you like to say something? Make a message to our viewers.
Mga kababayan ko,
อือฮึ
hindi po ako narito.
No, you can say in English kasi para maintindihan din yan.
ไม่เป็นไรพูดภาษา อังกฤษได้
All my fellow Filipinos.
อืม
Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
<laughs> แล้ว setting ตอนแรกคือเศร้าอ่ะแล้วทีนี้ คำพูดตัวเอง โอเคโอเค เนี่ยกำลังเศร้าอยู่อ่ะ แล้วพิธีกรอย่างแกงอ่ะคนสัมภาษณ์ก็อย่างแกงอ่ะคือแบบแกงกันหมดฮากันหมดอ่ะ จากซีนเศร้านะครับแม่งฮาเฉย แล้วแม่งดึงไม่ออก ดึงไม่ออก ไอ้หอก ดอกแรกนะครับที่ดูส้วมจิกติดหัว ดอกสองดึงไม้แม่งหลุด โอเคออก เฮ้ยใช้ได้ซับเล่นดีใช้ได้อยู่
Man, Police, police.
จะว่าไปมันก็เหมือนหน้าคนจริงๆ
Nariz, velho.
ยังเหมือน ทำไมเขาไม่ไว้ แบบเนี้ยตรงเนี้ยเขาพาดไว้ด้านหลังนะครับเหมือนหน้าคนซะงั้น
When you lose something, you got to innovate. <laughs>
อย่าบอกว่าเอามากินนะ ที่ดูส้วมคิดที่สองแล้วนี่ครับ จะบอกว่าเป็นโปรตีนเชคนะตะกี้ใช่ไหมเขย่าเครื่องดื่มเหรอ แล้วเอามากินเหรอ ไอ้ที่ปั๊มส้วมเนี่ยนะ <laughs> ผมคิดถึงอีกอันหนึ่งไงแหกปากแล้วตัดจบวันหลังทำดีกว่า
Malam-malam aku sendiri.
Kayak gini nggak lu? Gimana? Nih, roll F lihat ya. Satu. Nah, yang kedua lu hold ditahan.
อือฮึ อือฮึ
Itu doang. Ya.
โอเค
Elah, coba sini.
แล้วจะทำยังไงทีนี้
Kedua, dua kali doang. Iya.
อืม โดนเซตย่อแน่เลยแบบนี้ ไม่น่าเรียบร้อยโดนเรียบ <laughs> ผมไม่อยากรู้ว่ามันเล่นแบบนี้ได้ โอเคเขาแกล้งกันผมว่ามันมีอันนึง โอเคอันสุดท้ายชัวร์มันจะมีอันนึงที่ โอเคไม่ใช่แฮะน่าจะอันนี้แหละ เปีย <laughs> กูขาแล้ว ชัดเจนนะครับการแกล้งแบบนี้ชัดเจน
Oh my god,
อะไร
<laughs> I love this movie so much.
Hmm.
เอาเจ๊เกเป็นไรอ่ะ
I could watch you do this all day.
เอออ๋อ เธอเมาเหรอ หรือเป็นไร
That was my favorite. That one is my favorite.
เฮ้ยทำไมอ่ะ
It's so good.
<laughs> So
เออทำได้ไงอ่ะเฮ้ย
<laughs> I could watch you do that all day long. You're so dumb.
อันนี้เธอไม่ได้หยุดคลิปไม่ได้อะไรนะเธอหยุดเองอ่ะ
<laughs>
ทำได้ไงวะอยากรู้
I'm dying over here. <laughs> Oh my god.
เริ่มงงแล้วนะครับ subreddit นี้ไม่น่าจะผ่านเพราะว่าผมเลื่อนหานานมากกว่าจะเอินถูกใจนะครับเพราะฉะนั้นใครมี subreddit อันไหนอีกนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับโอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับ20กว่านาทีดูที่ผมจะตัดเหลือกี่นาที แม่ ถ้าต่ำกว่า10 นาทีเดี๋ยวเศร้าเลยนะเนี่ย